ขูดฟิลเลอร์โอเคมันเลยเป็นแผลรั้งนะ โอเคครับครับ
คุณหมออธิบายได้เลยค่ะว่าเคสนี้อะไรยังไง
อ่าโอเคครับอ่ะคร่าวๆคือคนไข้เคยขูดฟิลเลอร์นะครับที่บริเวณตาล่างนะครับ บริเวณใต้ตาเนาะแล้วก็อาการที่มีปัญหาชัดเจนเนี่ยคือมีอาการ ตาล่างเนี่ยถูกรั้งลงมานะครับ ทีนี้คนไข้เนี่ยมาทำ open หางตาแต่ทีเนี้ย เราก็จะพยายามแก้ไขนะครับอาการรั้งของตาล่างนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราดูดีๆเนี่ยปัญหาของมันคือ ตาดำเนี่ยมันจะลอยออกจากขอบตาหน่อยนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะครับเราจะพยายามกระชับนะครับขอบตาล่างมาบริเวณหางตาให้กับคนไข้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่หนึ่งเดือนเนาะก็ ขอบตาเนี่ยก็คือจะแนบไปกับตาดำแล้วนะตอนนี้นะครับ ก็นึกว่าก็เรียกว่าการรักษาเนี่ย ดูแลดีขึ้นนะครับ ไม่ตาไม่ลอยละแล้วก็เคสนี้คนไข้ฉีดไขมันใต้ตาด้วยนะครับ ก็แต่ว่ายังยังมีปัญหาเรื่องของสกาที่อยู่ภายในนะอันนี้ยังไม่แนะนำให้ทำอะไรที่มัน aggressive เกินไปเราจะค่อยๆทำค่อยๆทำไปค่อยๆเติมไปนะครับอันนี้มันจะเนียนกว่าเนาะก็จะดูได้จากผลลัพธ์เนี่ยว่าคนไข้ก็จะดู หน้าเนียนดูเป็นธรรมชาตินะครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มัน aggressive รุนแรงนะครับ
เรียกว่าที่มา หาคุณหมอนี่คือปัญหาที่หนักใจตอนแรกคือหลักๆคือเรื่องเรื่องอะไรคะ
ก็อย่างที่คุณหมอกล่าวไว้เมื่อสักครู่อะค่ะก็คือเคยไปขูดฟิลเลอร์มาแล้วคราวเนี้ยค่ะอ่ามีแผลน่าจะมีแผลอยู่ภายในแล้วก็ทำให้รั้งอ่าเปลือกตาด้านล่างลงมาค่ะทำให้แบบตาดำลอยขึ้นไปอะค่ะไม่เท่ากับด้านขวามืออะค่ะ
ได้ข่าวว่าเครียดมาหลายปี
ใช่ค่ะเป็นซึมเศร้าเลยค่ะ
โอ
คิดว่าจะแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
้
ใช่ค่ะไปหาไปหาหมอมาหลายที่แล้วค่ะแต่คุณหมอบอกว่าน่าจะยากอะค่ะก็เลยแบบอืมเหมือนตอนแรกก็ท้อแล้วอะค่ะน่าจะแบบไม่หายแล้วแต่ว่าพอมาเอ่อเห็นรีวิวคุณหมอค่ะก็เลยมา
คะ
consult กับคุณหมอ ค่ะแล้วก็คุณหมอก็ช่วยรักษาให้ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ